ที่เขายืนนะ ก่อนออกสนาม2ทีมใช่ไหมครับ
มีทีมเยอะ
อันนี้ถ้าทีมเยือนจะต้องเจอการขู่จากโปสเตอร์นะครับสองข้างเรามาดูหน้าตา <laughs> คือต้องขู่นะ คือจะต้องขู่ทีมเยือนไว้ <laughs> ขู่อะทีมเยือนไงโดนขู่อะ มันทีมเยือนมันต้องข่มไว้อะ คือต้องข่มทีมเยือน ตายเลยคือตาย <laughs> ฝรั่งก็มี คือห้องแต่งตัวเหรอฮะ
ใช่ค่ะของทีมเยือนเมืองทองชลบุรีท่าเรือทุกทีมทั้งหมด14ทีมจะใช้ร่วมกันห้องนี้ก็เลยไม่ได้ตกแต่งอะไรห้องน้ำเข้ามาดูได้
ห้องนี้ อ๋อก็จะโล้นเลยล่ะ
ใช่เป็นแบบนี้เลยมีล็อกเกอร์แล้วก็แขวนให้เขาก็เตรียมเข้าไปดูว่านักฟุตบอลอาบน้ำแบบโป๊อาบหมดเลยนะคะ
อ๋อคืออาบอย่างนี้กันเลย
อาบที่อาบเลยค่ะ
น่าโอ้โห
มีอ่างด้วยนะอ่างไว้แช่น้ำแข็งแต่เดี๋ยวเราจะไปดูของบุรีรัมย์
อ๋อนี่คือของทีมเยือนนะอ่างไม่ใช่น้ำแข็งนะเขาเรียกว่าอะไรเพื่อ recovery ใช่ไหม ร่างกาย อาบน้ำก็จะคือบ้านเราเรียกป๋าหำอาบหมดเลย <laughs> โอ้นะฮะใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อสุขภัณฑ์
มีผู้ชาย เดี๋ยวเราจะออกไปห้องบุรีรัมย์
ทีมเยือนนะครับนี่แค่โปสเตอร์ก็ขู่เข็นใจแล้ว มันเป็นจิตวิทยาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกทีมเราไปเมืองทองเราก็เจอเขาก็ทำข่มขวัญแบบเราอย่างเงี้ยยกเว้นทีมอย่างทีม
ครับ
ที่ใช้ ตราดยังไม่มีสนามของตัวเอง
อ๋อก็คือยังไม่
เชียงใหม่ที่ยังใช้สนามของสารกลางอยู่อะค่ะก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ถ้าทีมไหนที่เขามีสนามของตัวเองเขาจะขู่แบบนี้
ที่สุโขทัยก็มีใช่ไหมคะ
สุโขทัยก็มีสนามของตัวเอง
สุโขทัยก็สนามไประดับนู่นแล้วอ่ะ
อันนี้ห้องของทีมบุรีรัมย์จะมีแค่ทีมบุรีรัมย์ทีมใหญ่ที่ใช้
สามแต้ม
ที่จริงก็ไม่ได้ใช้
ชุดทีม
ห้อง
เหย้าฮะโอ้โห ฝั่งนี้กับฝั่งเมื่อกี้คนละเรื่องคิดแค่นี้ฮะเมื่อกี้เก้าอี้ยังไม่มีเลยใช่ไหม เก้าอี้เมื่อกี้เราก็ไม่ให้ใช่ไหมครับ
เก้าอี้ตรงเขาจะเรียงให้วันที่มีแข่ง
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าทีมเยือนก็ไม่มีครับ
มีค่ะวันที่มีแข่งเขาจะเอาเก้าอี้
อ๋อมีเหมือนกัน
เวลาวิ่งเยอะๆหายใจไม่ทันเขาจะต้องมาช่วย
นี่ไง อเล็กซานเดอร์กามานะครับผม ยืนหล่อตรงนี้เอง ครับก็ตรงนี้เองเนี่ยเป็นห้องที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะเนี่ยมาทำการเปลี่ยนชุดนะครับใส่อุปกรณ์ต่างๆรองเท้านะครับพักร่างกายก่อนที่จะก่อนและหลังเนาะก่อนที่จะลงไปที่สนามบอลหรือแข่งเสร็จนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆครับ
ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกเราจะเป็นใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มีแข่งที่ไหนกูขี่บิ๊กไบค์ไปกันเป็นร้อยกูน่ะรุ่นใหญ่ไม่ใช่ทีมของเด็กน้อยลองคิดดูให้ดีดีก็ที่มึงเห็นน่ะมันยังน้อย
2 ปีพวกกูซิลไป6แชมป์ทั่วไทยต่างรู้ดีไม่มีหน้าไหนนั้นมันล้มแชมป์กองหน้าแต่ละคนไม่ไหวสัตว์มันยากที่จะหาตัวจริงมาไล่จับเยี่ยกองเชียร์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยลีกจะปีกซ้ายจะปีกขวาจะหาใครมาเทียบอีกว่าพวกกูสกาวแต่ทำไมต้องหลบหลีกอะไรก็กลัวอะไรก็กูจะเอายังไงกับพวกกูอีก
สายฟ้าของพวกกูกำลังจะฟาดลงไปที่คอมรุนแรงหนักหน่วงยิ่ง
ไปแช่น้ำแข็งถ้าวันที่มีซ้อมที่นี่ บ่าย 3เขาห้ามเราเข้าเยี่ยมชม
อ๋อ
ก็คือมันเป็นเทคนิคนักกายภาพก็จะเข้ามานะคะเอาน้ำแข็งมาผสมอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วแต่เขาเลยเขาเป็นคนจับแต่บอกได้ว่าของเรานี้แช่หลังซ้อมแล้วก็หลังแข่ง นะคะไม่ได้บอกว่าบาดเจ็บแล้วค่อยแช่นะคะเราต้องคือดูแลนักฟุตบอลเราอย่าง
อ๋อ ตอนนี้ก็นักกีฬากำลังจะลงสนามแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงสนามกันดีกว่า เพลงต้องมาแล้วครับเพลง เขาเรียกว่าอะไรเพลงอ่ะเหมือนจะลงสนามมาต้องมาแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสนามหญ้านะแล้วก็อัฒจันทร์ของบุรีรัมย์นะผมขนลุกมากเลยนะครับผมไม่คิดว่าจะได้มาถึงที่นี่เลยนะก็นะครับเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันนะนี่ก็คือสนามบุรีรัมย์
แล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาสาสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาสาสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มีแข่งที่ไหนกูขี่บิ๊กไบค์ไปกันเป็นร้อยทั้งรถบัสรถทัวร์ตามมาอีกเป็นกองร้อยที่พวกกูในรุ่นใหญ่ไม่ใช่ทีมของเด็กน้อยลองคิดดูให้ดีดีก็ที่มึงเห็นน่ะมันยังน้อย
2 ปีพวกคุณซิลไป6แชมป์ทั่วไทยตั้งรู้ดีไม่มีหน้าไหนนั้นมันล้มแชมป์กองหน้าแต่ละคนไม่ไหวสัตว์มันยาก
นั่นแหละครับก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลครับบรรยากาศที่ส่วนหนึ่งที่ผมได้ไปนะฮะแล้วก็นำมาฝากทุกท่านครับต้องแฟนบุรีรัมย์อย่างผมเนี่ยผมชอบบุรีรัมย์มาตั้งนานแล้วครับ นานมากแล้วหลายปีแล้วแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นทีมใหญ่แล้วก็อยู่ในภาคอีสานซึ่งผมเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นคนที่มาจากภาคอีสานเกิดที่อีสานเหมือนกันครับทีมบ้านเกิดนั่นเองนะครับก็เลยจึงเชียร์ทีมนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็จะเชียร์ต่อไปครับวันนี้ทำให้หัวใจพองโตมากเลยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง MOSHUB ด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับเติบโตไปด้วยกันนะครับโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อครับสวัสดีครับ สนามช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับในการแข่งขันรถเนี่ยสนามเป็นบรรยากาศยังไงกันบ้างครับไปดูเลยครับ
ต้องมานำทัพใน ROE หนักมันจะตามแค่ยังแอบเชื่อกูแน่